วันนี้อาจจะถือว่าเริ่มนับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ยังไม่ได้ไปคุยถึงการจะทำประชามติอย่างไรการจะตั้งสสรอย่างไรนะ
ค่ะ ยังไม่ได้นั่งคุย
เริ่มนับหนึ่งคือคณะกรรมการที่นายกรัฐมนตรีให้คุณภูมิธรรมไปจัดการ
ค่ะ
วันนี้คุณภูมิธรรมเอารายชื่อคณะกรรมการเข้ามาให้ที่ประชุมรับทราบแล้ว
อะฮะ อันนี้ถือว่าเริ่มนับหนึ่งแล้วเหรอคะ?
สามสิบห้าคนน่าจะเหลือสักสามสิบสี่แล้วเพราะว่าตอนนี้ทางพรรคก้าวไกลเขาปฏิเสธแล้วไม่ส่งคนเข้ามาเข้าร่วม
ค่ะ ดู ๆ ไปมีแต่คนการเมืองอะ
ครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีข้อสังเกตว่าระยะเวลาในการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้
ค่ะ
ปลายปีนี้จะรู้เรื่องไหมว่าจะได้ทำประชามติใน
อืม
ปีหน้าจะได้ทำประชามติกันช่วงเวลาไหน
ค่ะ
เดี๋ยวมีข้อสังเกตแต่ไปลองดูรายชื่อกรรมการที่เขาประกาศออกมาก่อนนะครับว่าสามสิบกว่ารายชื่อจะมาเป็นคณะกรรมการที่มาศึกษาชุดนี้ก็เป็นไปตามเป้าหมายที่อยากจะได้คนมาจากหลากหลายกลุ่มนะครับเริ่มจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเป็นประธาน
ค่ะ
คุณชูศักดิ์สิรินินรองประธานคนที่หนึ่งคุณกิติพงศ์กิติยารักษ์รองประธานคนที่สองคุณนิกรจำนงเป็นกรรมการและโฆษก กรรมการนะครับส่วน สัดส่วนจากท่านอื่นๆที่มาจากหลากหลายกลุ่มคือนี้จะเป็นระดับประธานรองประธานและก็โฆษกนะครับส่วนท่านอื่นๆอ่ะไล่ดูเลยนะครับคุณทวีสอดซอง
อือๆ
คุณพิชิตชื่นบานพลเอกชัชวาลขำเกษม
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษาพลตำรวจเอกวินัยทองสอง จานิวศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์คุณสุภชัยใจสมุทรคุณวิรัตวรสศิรินคุณวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์คุณวัฒนาเตียงกูลอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยคุณไพบูลย์นิติตะวันอาจารย์พรสรรเลี้ยงบุญเลิศชัยคุณพงเทพเทพกาญจนาคุณประวิทย์รัตนเพียรคุณนพดลปัทมะ คุณธนกรวังบุญคงชนะคุณธงชัยไวยบุญญาคุณเทวันลิปตะพันลบ คุณเดชอิดขาวทองคุณถากรตันทสิทธิ์คุณชาติพงษ์จีรพันธ์คุณชนะโรจน์เทียนธนวัฒน์ อาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีคุณลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์ คุณประทีปอึ้งทรงธรรม ผู้แทนจากพรรคก้าวไกลนี้ล่าสุดเขาปฏิเสธแล้วไม่ส่งคนเข้ามาเพราะมองว่าแนวทางมันไม่ได้ตรงกันนะครับแล้วก็จะมีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีคุณนพดลเพรีฤกษ์คุณชนินรุ่งธนเกียรติจะเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้า อรหันต์ที่จะมาเป็นคณะกรรมการศึกษาการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ